ใครดูคลิปสามเพย์บอยยังเมื่อกี้ผมลงไว้ ใครดูคลิปหรือยังล่ะ ใครดูคลิปหรือยัง แสดงว่าเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มกันนะครับผมลงคลิปไปเมื่อประมาณสักยี่สิบกว่านาที นะครับอยู่ในกลุ่มคลิปอะ สวัสดีนะครับ แข้งผีสิงครับคุณโน้ตครับสวัสดีครับพี่หนึ่งนะครับ สวัสดีบิวซุ้มไซทองขอบคุณนะครับสวัสดีหนึ่งร้อยสี่หกสิบสี่ ใครดูคลิปสามเบบอยเมื่อกี้บ้าง มีคลิปตอนเตะ ตอนซ้อมทีแรก นะครับแล้วก็มีคลิป ชนะ มีคลิปชนะไฟแรกนะครับมันตีสองเที่ยวนะมันตีสองเที่ยว ก็ให้พี่น้องได้ชมกันจะได้เชียร์ถูกนะครับ จะได้มั่นใจนะครับ มีส่วนทีม ออกไปตีนะครับก็ต้องมีดีไปสู้นะครับ ต้องมีดีไปสู้นะครับเห็นอยู่คลองห้าโคตรเก่า